หาเพิ่นแช่น้ำจักหน่อยครับนี่
เอ๊ะ
ดอกงามแฮง นี่ดอกน้อยไหนบ่มีต้นยูคาเลยนี่ นี่ ดอกกำลังงามครับ
เห็ดเดือนกุมภาครับผม
แม่น
ปู
อุ้ย
ว่ามันขนม
อุ้ย ครับ เห็ด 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 เห็ดเดือนกุมภาเด้อครับนี่
เอ้ย มาเป็นยวงเลยครับ
มาเป็นเงาเลยครับ
อู้ สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผม มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศครับผม มาเบิ่งนาข้าวครับ แล้วก็มาหาเห็ดขมนำครับผม
เมื่อวานนี้สองบ่าวพาเก็บบักพริกแสบไม้แสบมืออยู่ครับผม
แม่นครับผม มื้อนี้เปลี่ยนนะครับผม มาหาเห็ดครับ สิได้เย็นนิดจักหน่อยครับผม อุ้ย เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวว่าจะว่าเต็มครับ
พ้ออยู่บ่
พ้ออยู่ดิ อยู่นี่สามดอกครับนี่
มีเพลงให้ฟังพร้อมครับผม
<laughs> แต่ว่ารอบนี้มาหม่องนี้พ้อเลย นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
จักดอก
สาม นี่ล่ะ ตะกี้ทางนี้บ่ค่อยออกเด้ บ่ทันได้ซุ่ม เอาก่อน
เบิดแล้วบ่
นี่เด้ ต่อกันมาเลยครับ
ครับ
เนี่ย มีดอกหนึ่ง อมน้ำนิดจักหน่อยครับ
แม่นครับผม อ่ะ มันๆ ครับผม หลายบ่ล่ะบ่าว สองดอกบ่
มาเบิ่งดอกนี้งามแฮง
ใส่
ไอ้ดอกน้อยกำลังออกเด้
โอ้ ดอกงามแฮง
นี่ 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 ดอกน้อย สองสามดอกนี่ ดอกน้อยกำลังออก อุ้ย พี่ นี่ ดอกนึงไหนบ่ นี่ โอ้ถามเองตอบเองละบาดนี้ ดอกหน่อยก็ต้องเริ่มออกนี่
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นซุ่ม
ครับผม
แม่นครับ
หลายดอก
ทีละ ดอกงามๆเลย กำลังเริ่มออกใหม่ครับ
แม่น
ว่าตอนนี้เพิ่นเล็งน้ำครับ เขาเพิ่นกำลังสิถอก กำลังสิออกห่วง
ยังมีอีกอยู่เปล่า เพียงเป็นก่อเลยครับ
อุ้ย
พูดนะโอ้ย
อุ้ย ได้ยังสิจัก 3-4 ก่อเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย หาเพิ่นแช่น้ำจักหน่อยครับนี่ ต้องค่อยๆเอาครับ นี่ ไหนเบิดครับนี่
แม่นครับ
เนี่ย ดอกงามแฮง นี่ไง
นี่อยู่ปะ
นี่ดอกเดียว
ยังเลาะกับสองบ่าวเบิ่งครับผม มื้อนี้ส่งหมานล่ะครับผม
มาลุ้นกันเบิ่งครับว่ามันเต็มตาบ่วะ เว้นไว้โดนแฮงครับ เอามือที่ดีครับ หญ้าหลายครับคู่นี้
ตะมีเนาะ
นี่มันเป็นตะมี ซุ่มซุ่ม
แม่นบ่ บ่แม่น เอ๊ะ
ดอกงามแฮง นี่ดอกน้อย อุ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อน่ะก็สิออกดอกใหญ่แฮงครับ
เราไปเบิ่งครับผม
แม่นปีที่แล้วเฮาก็มาเวลานี้บ่
แม่นได้บ่
แม่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเพิ่นให้ปุ๋ยแล้วก็สูบน้ำใส่คักๆ
นี่บ่
สมองในเพิ่นเคยออกเพิ่นจังออกเลย
แม่นครับ
บ่ได้ออกไปทั่วเด้อครับนี่ ขนาดบ่มีต้นยูคาเด้นี่ ดอกกำลังงามครับ บ่าว
แม่นหยัง
มาเบิ่งดอกเห็ดดอกนี่ โอ้ยเบิ่งแน่
ป๊าด
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับ
เห็ดเดือนกุมภาครับผม
เมียน
ปู
โอ้ย
ว่าเป็นขนมปังครับ
เมียน หอม
หอมบ่
หอม มีดอกเดียวล่ะ
เราหาเบิ่งเรื่อยๆครับผม
นี่ครับ ตรงนี้
ป๊าด
โอ้ยนี่ครับ เห็ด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 เดือนกุมภาเด้อครับนี่
เอ
โอ้้ย
ยมาเป็นยวงเลยครับ
มาเป็นเงาเลยครับ
อุ้ย
ใครอยู่มากมื้อนี้ครับได้เบิดเลยครับนี่
โอ้นะ
นี่ โอ้ย
ได้หลายคักรอบนี้ครับผม
นี่ครับ โดนน้อยๆก็ออกมาอีกแล้วครับนี่
แม่น รอไปเบิ่งครับผม
โดนน้อยๆเพิ่น
เริ่มทยอยออกหลายแล้วครับผม
แม่นนี่ละนี่ที่ มันซุ่มหอดคู่แล้วครับ หอดเทิงแล้ว นี่ก็สิทยอยออกเรื่อยๆแล้วครับบาดนี้
โอ้ นี่ปะ
บ่เห็นช่วงนี้
รอเบิ่งคู่นี้เบิ่งครับ
ปกติหลายออกหลายทุกปีเด้ ปีนี้ก็ได้เก็บหลายอยู่ครับคุณ
แนมยากเนาะ หญ้าหกคัก
คู่นี้ละครับดีสองเมาแลนหนีแตน แลนมาสั่น
ถือว่าวะ นี่ครับผม
กำลังออกไหมครับ ยังหาไปเรื่อยๆกับพ่ออยู่ครับผม
มาดอกสองดอกครับ
ยังหมองน้ำกับถึงบ่หอดครับ ก็ซุ่มอยู่เด้อ
พู้นฮอดพุ้นครับผม จากพุ้นฮอด
โอ้ย แม่นเบิดครับลง
แม่นเบิดลงนี่ครับผม พู้นฮอดลงพุ้นครับผม พู้น เห็นดอกจานแดงๆ พุ้นครับผม 14 ไร่ จั่งใดบ่าว พ้อบ่ หม่องเก่าเฮา
หม่องเก่าก็บ่เห็น หม่องนี้เฮาเก็บแรกๆ แล้วเก็บนี่เด้ แต่บ่เห็น
มีบ่ บ่มี
บ่มี เด้
มีอยู่ติ
ดอกบักใหญ่เลยครับ อุ้ย
งามเนาะ
เป็นตาแกงแซ่บแฮง
อู้ ได้หลายเติบครับผมมื้อนี้
นี่แหละครับ
อ่ะ รอเบิ่งอีกจักหน่อยครับผม
นี่ก็ซุ่มนี่คือบ่ออกนะ ผมมีซุ่มข้างอยู่
น้ำมาฮอด
แม่น น่าจะแม่นนะ แต่ก็ยังมีซุ่มออกมาอยู่เด้
แม่น
ซุ่มอยู่
หน้าที่ 3 ครับผม
หน้าที่ 4 เหรอ
ที่ 4 บ่
แม่น เคยได้อยู่เด้ สองดอก โอ้ น้ำบ่ซุ่มขึ้นภู
<laughs>
มื้อแรกๆ ได้อยู่นี่แหละ
ครับ
สองดอก
เดี๋ยวจั่งใดสองบ่าวก็สิพาไปอัปเดตร้านค้าจักหน่อยครับผม พี่น้องถามมาหลายท่านครับผม ว่าร้านสองบ่าวเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดแล้ว สองบ่าวกำลังก่อครับผม ก็ทยอยเฮ็ดตามงบครับผม
ก่อแล้วเทพื้นก็ทำแล้วครับผม
ครับ สองบ่าวสิพามาอัปเดตร้านค้าให้เบิ่งครับผม เทแท่นไว้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้สิเฮ็ดปั๊มน้ำครับ นี่ติดทางเลยครับผม ติด อบต. ท่ามครับผม ใกล้สิเป็นเทศบาลภายในปี 2 ปีครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กครับผม ฝั่งนี้สิเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่ครับผม แล้วก็เป็นหมู่บ้านครับ สองบ่าวอยู่กึ่งกลางเลยครับผม นี่แหละครับผม พามาอัปเดตเบิ่งครับ พี่น้องถามหลายคนครับผม อีนาก็อยู่นี่ครับผม
ก็ถือว่าได้ 70% นะครับเหลือแต่กอครับผม
แม่นครับ
ประตูแล้วครับเทพื้นครับ
นี่ ฝั่งนี้สิเป็นประตูบานม้วนครับผม สองคูหานี่ครับผม
สองบาน สามบานก็ฝั่งพุ้นครับ
แม่นครับ นี่ครับ ห้องนั้นสองบ่าวสิต่อไปอีกอยู่อีกห้องหนึ่งครับผม ทิศตะวันตกครับผม อีกห้องหนึ่งครับ
ตะวันตกสิต่อ ตะวันออกสิต่อไปอีกห้อง
แม่นครับ
เป็นห้องเฮ็ดงาน
พี่ตะวันออกยังเหลือหลายอยู่ครับผม สองบ่าวเก่าเถียงนามาไว้เซามีแฮงครับผม
จากเสานี่จะว่าฮอดก๊อกน้ำครับ
แม่นครับผม
ประมาณ 12-13 เมตรครับผม
ตอนนี้สิเฮ็ดปั๊มน้ำครับผม
ตัวนี้ไว้ถ้านั่งเล่นยามมื้อเช้าครับ เที่ยง
นี่ครับผม พามาอัปเดตครับ กำลังเอาดินมาถมใส่ครับผม ตอนนี้ก็อีนาคสองบ่าวเอาไว้สูบน้ำครับผม ไว้สูบสารถไถครับ ครับผม
สองห้องนี่เป็นห้องนอนสองบ่าวครับผมนี่
แม่นครับผม บ่แม่น ห้องนี้บ่แม่น <laughs> ห้องนี้สินค้าครับผม เอาไว้สต็อกสินค้าครับ
คล้ายๆสโตร์ครับผม
ครับ
เวลาเอาสินค้ามาก็มาพักไว้นี่ครับ แล้วก็ไปใส่น้ำสั่นนะครับ
แม่นครับผม
ส่วนห้องนี้สิเป็นห้องนอนครับ แคบไปแล้วก็บ่แคบเด้อนี่
ห้องใหญ่หนึ่งครับผม
กว้าง ยาว 3 เมตร 7 ครับผม
ครับ
4 เมตร
พุ่นละครับผม ทางพุ่นสองบ่าวสิเฮ็ดเป็นร้านอาหารครับผม
นี่ครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามตอกตามสั่ง ลาบก้อยครับผม
แม่นครับ นี่บ่าวภูมิสิปูหญ้าฝั่งนี้ครับผม
เอาปลูกตัวนี้ให้เพิ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวโต๊ะไว้นี่ครับ แล้วก็
แม่นครับ ปูหญ้างามๆครับผม
แล้วเอาไฟมาใส่ครับผม
แม่น วิวงามๆครับผม ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่ขอทะเบียนบ้านครับ นี่บ่าวภูมิสิต่อมาอีกฝั่งนี่ครับ อีกห้องหนึ่งครับผม
ยังมันนี่ก็เกือบ 4 เมตรครับผม
เกือบ 4 เมตรครับ ตรงกับหน้า อบต. เลยครับผม หน้าเทศบาลครับ
ยังมันนี่ก็ 4 เมตร แต่ก็จะบ่ได้เฮ็ดถึง 4 เมตรครับผม
แม่นครับ
3 เมตร
โอ้ย
แล้วก็เฮ็ดเป็นหัวคาวบอยครับผม
แม่นครับ
หัวมันจะ
<laughs> นี่ครับผม อันนี้เป็น อบต. ท่ามครับผม นี่ทางเขาเลยครับ
สามารถใส่ท่อครับ ท่อยาวตัวนะครับ ถ้าบ่ใส่รับรองบ่มีหม่องนำไป
ต้นมะกอกนี่สิเอาไว้เด้อครับ เอาไว้เป็นทรงจานบินครับผม ไว้เอาไฟติดไว้ แล้วก็เวลาเพิ่นออกหน่วยก็สิเป็นย่อยๆลงในบ้านครับผม
ลองมีลาบมีก้อยมื้อนี้กับยอด โอ้ย แซ่บเลยเด้นี่
ขอบคุณครับ ทางเข้าหมู่บ้านครับผม แล้วก็สิเป็นโรงเรียนครับ
แม่นครับ
อนุบาลถึง ป.6 ครับ ตอนนี้สิเป็นศูนย์เด็กเล็กครับผมใน อบต.
อบต. ครับผม อบต. นี่พนักงานเพิ่นอุ้ย
โอ้ 50-60 คนครับ ถือว่าทำเลเหมาะอยู่ครับผม นี่ครับผมกะทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ
ออกมาฮอดที่เนาะ
แม่นครับ
ลงเถิบออกมาอีกครับผม
แม่นครับ
ไว้เป็นหม่องจอดรถครับ ข้างหน้านี่จอดรถได้สบายเลยนี่
แม่นครับ นี่ครับ โดยรวมครับผม นี่เสาไฟสองบ่าวสิเอาออกอยู่เด้อครับผม เสาต้นนี้ นี่ครับ บรรยากาศร้านค้า จนมาฮอดนี่ครับผม นี่ ของสองบ่าวเลยก๊อกน้ำสีอันนี้ไปจักหน่อยครับผม นี่ครับ นี่ สิเฮ็ดเป็นคาเฟ่นำครับผม
ประมาณ 40-50 เซนครับ
แม่นครับ ฮอดนี่แหละครับผม
ครับ แล้วก็ตัวปีได้ครับ ปีเลย
แล้วก็มีต้นไม้ครับ บ่าวผมเอามาปลูกไว้ซื่อนี่ครับผม
ตอนนี้ขุดหม่องนี่ เอาขุดถืกท่อแตกครับ ก็เลยว่าง่ายว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเอามาไว้พี้ครับ
เหลือพื้นที่หลายอยู่ครับผม
14 เมตร
14 เมตรครับ
โอ้ เฮ็ดอิหยังได้หลายอยู่ครับ
ครับ ก็ยังเหลือต่อเติมไปเรื่อยๆ ครับผม ตามงบที่สองบ่าวหามาได้ครับ ครับ บ่ได้กู้บ่ได้หยังครับผม เฮ็ดเองทำเองครับ
มาแล้วหลังบักใหญ่เลย
แม่นครับ มาอัปเดตอยู่ในโฮมบ้านนี่แหละครับผม
มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ
แม่นครับ
เอาไปแกง อุ้ย ดอกส่ำนี้บ่ขมเด้อครับนี่ ขมน้อยเดียวครับ
ครับ
แต่คันดอกออกใหม่ส่ำนี้โป้มือสิ อู้ สิขมแฮงครับ
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ ขมแต่ว่าแซ่บครับผม ตั้งแต่ก้อยงัวยังขมๆ ยังแซ่บอยู่ครับผม
แม่น ขมอำลำอำลำนี่พอดีครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดครับผม เก็บมารอบก่อนๆ 2-3 มื้อครับผม ยังบ่ได้ปานนี้ครับ
แม่นครับ
โอ้ย หมานครับผม
มื้อนี้ได้หลายเติบครับผม
มื้อนี้สองบ่าวก็บ่มีหยังหลายครับผม พาพี่น้องมาเก็บเห็ดแล้วก็มาอัปเดตบ้านนำครับผม
แม่นครับผม
ว่าเป็นจั่งใดแล้วครับ ก็เริ่มก่อแล้วครับผม
แม่นครับ ถือว่าเดินทางมาเลยครึ่งแล้วครับผม
ครับ
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม
ครับ ก่อสร้างไปเรื่อยๆ ครับผม